ครับผมขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนครับวันนี้อยู่กับผมกับโยพาแซ่บคือเก่าครับพี่น้องสำหรับวันนี้นำเป็นเสนอเมนูวัวน้อยเกือกตมครับผมมื้อนี้แดงงัวน้อยเกือกตมเนื้องามๆพี่น้องกับไข่หลังนะครับเนาะ เนื้องามๆกับไข่หลังเดี๋ยวครับได้ใบหูเสือมาครับมื้อนี้พิเศษเป็นใบหูเสือนะครับหอมๆครับพี่น้อง บักละขี้นกนะครับบักมะละขี้นกอ่อนๆครับผมมาๆครับ บ่ไรครับคำแรกมันครับผมเสียบๆนำกันครับ โอ้ หมดตัวอย่างดีไข่หลังพร้อมติดมันพร้อมพี่น้องเนื้อติดมัน อืม อืม กรุบกรุบ นุ่มครับผม กรอบกรอบ ไข่หลังนะครับเนาะ สำหรับเนื้อพลอยพลอยพี่น้อง นะครับ เนื้อสวยเลยครับ อืม ใบหูเสือนะครับ สุดยอดเลยครับ ใบหูเสือปกย่างหอมพี่น้อง หอมหอม กรอบความครับ มาเด้อพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ เหมือนจะเป็นอาหารสิงสิงโตนะครับเนาะ อาหารสิงโต อืม แซ่บครับพี่น้อง หนึ่งว่าบ้านเฮานะครับเนาะ หมูติดมันแซ่บแซ่บ มื้อนี้บ่ได้ข้าวเหนียวมานำนะครับเนาะ บ่ได้หนึ่งครับมื้อนี้ บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวเลยครับมื้อนี้ฟ้าว พี่น้องติดมัน เนื้อติดมันแซ่บๆ อืม อากาศครึ้มพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้ก็ เป็นบุญแตกบ้านนะครับเนาะ บุญแตกบ้านของภาคอีสานประเพณีเพิ่น อืม หมูเขือกรอบกรอบ เขืองามพี่น้อง หวานหวานครับ ผักแพรวครับ ผักแพรวเหี่ยว <laughs> ลืมใส่ตู้เย็นไว้ เหี่ยวด้วยครับ ฟ้าขึ้นมาขึ้นมาอยู่ครับ คือเป็นครึ้มเนาะบัดนี้ ฟ้าคือมันจะฝนตกนี่พี่น้อง อืม ขออนุญาตนะครับเดี๋ยว กินน้ำไห่ เนื้อสดๆงามๆเลยพี่น้อง อืม จะบอกว่า พลอยครับ หนบย่างพลอย ครับผมคลิปนี้ก็ดีขอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ก็สิขอลาพาจากพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจโยพาแซ่บไปทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่ากินหมูมากเกินไปก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องกันด้วยผมต้องขอโทษผู้เป็นไม่กินดิบนะครับเนาะสำหรับวันนี้ไม่อย่างไรครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้าครับ